มาไม่ฟังเลย จะไม่ต้องมาเถียงเลย บอกไม่ฟังอย่างนี้ไม่น่าให้กินไหมเนี่ย ฮะอย่า มาสะกิดอีกหมดกางเกงไม่มีเหลือ โดนไอ้อานมั่งไอ้ด่างมั่ง หนี เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวโดนไม้เดี๋ยวถุงขาด บอกว่ารถมายังจะวิ่งข้ามอีก อ้าว อ้าว อืมไปพอแล้ว พอพอน้ำตาลพอ พอแล้วลูกไปกินให้หมดก่อน ไป ไปกินก่อน ไปกินเดี๋ยวด่างแย่งหมดน่ะ ไป มันหมดแล้วหมดโบเบแล้ว หมดแล้วโบเบ ไปกินฝนลงเม็ดอีกแล้วไป ไปลูก ไปกินให้หมดก่อนนั้นมันก็เยอะแล้วจะเอาสองถุงอีก จริงเลยเนี่ย แต่ละคน กินก่อนอาฝนลงเม็ดแล้วมากินก่อน แม่ดูลุงกินน้ำเนี่ย กิน ชัดโบ๊ะเบ๊ะ โค้งอยู่ตรงนี้เองข้างหน้านี่เอง น้ำตาลนอนดูลุงกินน้ำกันเหรอ น้ำตาลเหรอ โอ้โหนานนะเนี่ยขี่รถมาตั้งนานแล้วยังไม่หมดทุกที กินฮะกินค่ะ พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว พอแล้วลูกพอแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว ให้คนอื่นบ้าง ให้คนอื่นบ้างนะ พอแล้ว อ่ะ อ่ะข้าวเม็ด กินไหม ไม่ข้าวเม็ดน่ะ มาแม่แกะฮะ แกะแบ่งฮะ กินป่ะเนาะไม่กินก็เสียดายใส่ข้าว แม่แกะฮะ เนี่ยมันอร่อยมันอิ่มดีเนี่ยอ่ะ ขนม อร่อยไหม แบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกันแบ่งให้ไอ้น้ำตาลกินมั่ง แบ่งให้น้ำตาลกินมั่งนะ